วันศุกร์ที่เท่าใดวะวันศุกร์ สิบห้า เออวันศุกร์ที่สิบห้า เราก็สิ ได้บวชนั่นภิกษุอีกผู้หนึ่ง ถ้าผู้ใดอันที่เบิ่งเห็นอยู่ทางไกลก็ อยากร่วมมาก็ร่วมมาโลด จะไปขอหยัง เออทำบุญบ่อยากได้บุญเด้อันนี้ ใส่ซื่อมันซื่อๆ <laughs> ทักหัวเพิ่น <laughs> แล้วก็พระเฮาก็ เหลือแต่การประดับตกแต่งในใส่เพชรใส่พลอยใส่ สีซื่อๆพระเฮาก็สิ ถือว่าแล้วซ้ำแล้ว เดี๋ยวเร่งพญานายให้ไปเฮ็ดแท่น เฮ็ดอัน ตัวอาสน์สงฆ์ตัวนั้นก่อน ตัวทางนั่นแหละ บางทีเฮาสิตั้งพระ แต่เขาแต่งสีประดับเพชรแล้วมันก็ เขาก็เอามาส่งโลดเด้ เออ แล้วที่เหลืออีกหกองค์ ทุกสี ในฉัพพรรณรังสีนั่นหกองค์ คือเฮาตั้งตั้งไว้ว่าเฮาสิเฮ็ดหั้นนะความหมาย แต่ว่า สิไปหวังไว้ว่าสิสำเร็จดังตั้งไว้ บ่ได้ไปจ่ออยู่หั่นเด้อ เออฟังทำความเข้าใจให้ดี สิ่งใดที่เฮาคิดไว้ว่าเฮาสิเฮ็ด เฮาบ่ได้เข้าไปยึดติดในสิ่งนั้นเด้เฮาบ่ได้ไปรอหรือจดจ่อ คือบ่ได้ไปฝากจิตวิญญาณไว้ในหั้นเด้แต่ว่าว่าสิเฮ็ดซื่อๆเด้ แต่ว่าก็เฮ็ดนั่นแหละ เข้าใจบ่ล่ะ แล้วหรือบ่แล้วหามันตายก่อนก็สร้างเด้มันบ่ไปเฝ้ารออยู่หั่นเด้ มันบ่ได้ไปตั้งจุดหมายรออยู่หม้องหั้นเด้ ว่าเฮ็ดก็คือเฮ็ดแต่ว่า บ่ได้เอา ความรู้สึกนึกคิดไปตกค้างไว้ว่าต้องสำเร็จเนี่ย สำเร็จบ่สำเร็จก็สร้างแต่ว่าเฮ็ดเข้าใจว่าล่ะสำเร็จเป็นเรื่องของวัตถุ <laughs> แต่ว่าใจเฮาบ่ไปหวังไปรอ บ่ได้ไปเอา ไปจังตั้งมั่นไว้หม้องหั้นหม้องว่าต้องสำเร็จแต่ก็บ่ได้มีความกังวลกระวายร้อนรนใดๆทั้งสิ้น ทำความเข้าใจดีๆเรื่องการวางจิต แม้กระทั่งการแสดงธรรม คือการแสดงความเห็นซื่อๆหรือแสดงประสบการณ์ ชีวิตประสบการณ์การปฏิบัติธรรมที่ผ่านมาให้ฟังซื่อๆเด้ บ่ยืนยันบ่ตัดสิน บ่เข้าไปยึดติดในทิฏฐิ แล้วก็ ในทิฏฐิคือความเห็นการให้ความคิดเห็นการแสดงความเห็นการแสดงประสบการณ์ นะแล้วก็บ่ไปยืนยันว่าผิด ว่าถูก และบ่ไปแทรกแซงหรือยืนยันว่าผิดว่าถูกของบุคคลใดก็ตาม เฮาบ่เข้าไปแทรกแซงเฮาบ่ไปใส่อารมณ์นำเขา ฟัง สักแต่ว่าฟังรู้เรื่องผิดหรือถูกนั่นเฮาบ่ตัดสิน ต่อการปฏิบัติธรรมทั้งเบิดมันต้องปล่อยออกทั้งเบิดนั่นแหละ คือเพิ่นเว้าหม่องมันสุดมันบ่มีผิด มันบ่มีถูก นะ ทำบุญใส่ซื่อมันแต่ว่าบ่ได้อยากเอาบุญ บ่ได้เอาบุญไปเกิดไสอีกเด้บุญคือความดับคือความเย็นแล้วจบ มันสิจบอยู่หม้องนี้เออนั่นแหละความหมายของคำว่าบุญ คือบ่มีความหมายเข้าใจบ่ เออเพื่อได้ฟังเข้าใจก็เข้าใจบ่เข้าใจก็ตาม นะเพราะแม่นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันต้องผู้นั้นเข้าไปถึงเองเห็นเองเป็นเองเด้ มันบ่ได้เอาของไปเด้ให้กันได้บ่อาจสามารถ ยืดยิบยื่นเป็นสิ่งของให้กันได้ บุญมันบ่ได้เป็นวัตถุ บุญนั่นน่ะ มันเป็นแค่สื่อโดยนามธรรมซื่อ แต่ว่าสัมผัสได้โดยใจนั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องว่าง จริงๆมันบ่มีหยังยากมันบ่มีหยังง่ายหรอกว่าแต่ว่างจิตเป็น ในการแสดงธรรมทุกครั้ง บ่ได้ยืนยันบ่ได้ตัดสินกับไผ บุคคลผู้นั้นเข้าไปถึงเองก็รู้เอาเองส่วนการว่ารู้แล้ว แม้นสิว่างหรือบ่ว่างก็เป็นเรื่องของผู้นั้นอีกคือกัน เออสิไปประสาหยังกับบุคคลที่ยืนยันตัดสินในความคิดเห็นที่เพิ่นแสดงเอออันนี้ผิดอันนี้ถูกนั่นเป็นเรื่องของผู้นั้น แต่ว่าล่ะ เอออันนี้ผิดอันนี้ถูกเป็นเรื่องของบุคคลผู้นั้นเด้ เออเป็นเรื่องของบุคคลผู้นั้นที่ยึดเอาถือเอา หมายถึงว่าแม้นผู้อื่นแสดงมาเฮาฟังเบิด ฟังเบิด แม้แต่สามเณรเฮาก็ฟัง เออเณรเฮาก็ฟัง เพิ่นสิสวดมนต์ม่วนหรือบ่ม่วนจังซี่ก็เป็นอีกเรื่องหรือว่าเพิ่นสิแสดงธรรมถูกหรือผิดก็สร้างอันนั้นเป็นเรื่องของเพิ่นแต่เฮาฟังเฮาฟังเบิดเด้ เบิดทุกองค์นั่นแหละ รู้จักคำว่าการเรียนรู้อยู่บ่ รู้แต่บ่ยึดรู้จักบ่ล่ะรู้ซื่อๆนี่แหละมันสิมีอิหยัง ถ้าผู้ใดยึดผู้นั้นก็ไปเกิดกับสิ่งที่ที่ยึดที่ยึดว่าแต่ของรู้นั่นแหละ พวกยึดรู้นี่คือพวกที่ไปยืนยันไปตัดสินต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ แต่ว่าบ่เห็นอารมณ์เจ้าของที่กำลังแสดงออกมานั่นแหละ เออ ว่า คำว่า ทิฏฐิแปลว่าความเห็นเฮาบ่ได้ยึดในทิฏฐิเฮาบ่ได้ยึดว่าแต่เฮาบอกสิ่งนั้นไปแล้วบุคคลผู้นั้นสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็สร้างเด้นั่น เออเฮ็ดก็ตามบ่เฮ็ดก็ตามเฮาบอกแล้ว เออจังซั่น ว่าแต่ละอันแต่ละอย่างนี่ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่กับตัวเฮาเองเบิดเด้อบ่ได้อยู่กับไผใดๆทั้งสิ้น เพิ่นก็แสดงความเห็นมา หมายถึงอาจสิแสดงประสบการณ์ชีวิตของเพิ่นเองคือพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดง เอ่อธรรมบทต่างๆที่แต่ละอันแต่ละอันที่เพิ่นยกขึ้นมาน่ะประสบการณ์ชีวิตจริงเพิ่นเบิดนั่นแหละ เออ เป็นหยังคือแสดงตั้งแต่เกิดเกิดเป็นแต่แนวทุกข์ๆแหละเนาะ เพิ่นให้เฮาเห็นทุกข์เด้เพิ่นให้เฮาใส่ปัญญา เพิ่นให้เฮาใส่ประสบการณ์ชีวิตจริงของเจ้าของเองไปเทียบกับความจริงที่เพิ่นเป็นมาคือกันนั่นแหละ เออเพิ่นให้เฮา ให้เห็นด้วยความรู้สึกจริงๆมันต้องเข้าถึงด้วยความรู้สึกจริงๆสัมผัสจริงๆได้ร้อนได้หนาวจริงๆบ่แม่นจินตนาการเอา เออ เวลาเพิ่นแสดงนิทานธรรมบทแต่ละอันแต่ละอย่างโอ้ยบอกแต่แนวมันทุกข์ๆเด้ เออ บางชาติก็เกิด เป็นมหาทุกขตะ คือทุกข์อย่างใหญ่บ่มีผู้ใดสู้คือมันใหญ่ทุกข์อย่างใหญ่มีผ้าผืนเดียวกับเมีย เออแลกเปลี่ยนกันไปนุ่งนุ่งไปฟังธรรมจังซี่มีแต่แนวทุกข์ๆหลังแล้วก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเยอะ เดี๋ยวก็เป็นช้างเดี๋ยวก็เป็นกวาง เดี๋ยวก็เป็นห่าน หงส์อ่ะ เดี๋ยวก็เป็นห่านมั่งเป็นม้าจิ้งจอกเป็นสิงโตเป็นเสือ เป็นควายเป็นงัวมีเบิดเด้บ่ได้แสดงแต่สิ่งที่สวยงามแต่แต่ว่าคนนั่นน่ะจินตนาการ ถ้าโพธิสัตว์ต้องสวยงามต้องยิ่งใหญ่เห็นบ่เออต้องเป็นพระราชาต้องเป็นจักรพรรดิพวกน่ะ เออเพิ่นบ่ค่อยแสดงได้แน่จังซั่น แสดงแต่แนวมันทุกข์ แสดงเป็นกวางบ่ เออเป็นเหี้ยเป็นแล่นใหญ่ เออเป็นนกนกพิราบเนี่ย มีแต่มีแต่แนวทุกข์ๆได้คือเพิ่นแสดงมา เออถ้าว่าเป็นพระราชาก็บ่ได้เป็นพระราชาเด้เป็นลูกพระราชา พระเวสสันดรก็เป็นลูกพระราชาเป็นลูกพระใหญ่สัญชัยจังซี่ เนี่ยเห็นบ่ล่ะจังซั่นตัว มโหสถบัณฑิตก็เป็นมหาอมาตย์นั่นเด้ล่ะเป็นเสนาบดีเป็นเสนามาตย์ ตามนั้น <coughs> นั่นแหละ บ่ได้ บ่ได้แสดงตนว่ามีแต่แนวยิ่งใหญ่จึงจะเป็นได้เด้นั่นแหละเพิ่นแสดงแต่แนวทุกข์ๆให้เราเห็น เป็นนกกระจิบเนี่ยน้อยสุดละนั่นแหละน้อยสุดส่ำนั้นเป็นนกกระจิบ บางคนก็เอิ้นนกเขมรนั่นแหละที่ถือดอกบัวหุ้มไว้เลี้ยงแม่ตาบอด ดอกบัวมันหุ้มหุบเอาไว้นั่นแหละ นี่อยู่อุบลนี่แหละมาเกิดถ้าเทียบใส่สมัยปัจจุบันนกพิราบก็อยู่อุบลนั่นแหละ จังซั่น นกพิราบเป็นนกกระซุ่มนกกระลุ่มแต่ก็เป็นไปเบิดนี่แหละ มีแต่แสดงแนวถูกๆเด้เนาะ พวกเฮาเป็นตาเข้าใจเพิ่นบ่เนาะ ฝ่าฟันความทุกข์ยากมาให้ทุกคนแล้วก็ เอาความจริงโดยทุกข์นี่แหละมาสอนเฮาก่อนพวกเฮาสิเห็น โดยปัญญาคำว่าปัญญาเป็นสื่อมันสื่อแท้จริงเข้าไปถึงพริกถึงขิงเข้าไปถึงความรู้สึกเห็นโดยความรู้สึกจริงๆว่าทุกข์จริงๆว่าเจ็บว่าปวดจริงๆเจ็บปวดโดยร่างกายเจ็บปวดโดยใจจริงๆพุ่นเด้ บ่ได้คอยเป็นใหญ่ดอก เกิดเป็นงู งู พญานาคภูริทัต เอา ปรนาคราช นาค โชติบาลนาค เกิดกับพุทธเจ้ากัสสปะก็เกิดหลายชาติคือว่านั่นล่ะหลาย เกิดเป็นคนเมาเหล้าก็มีธรรมดาบ่มีเบิดเด้ มีแต่แนวทุกข์ๆพวกเฮาเอ๋ย เออเพิ่นมาสรุปรวมหม้องใด สรุปรวมวิธีที่เฮ็ดให้พวกเฮาพ้นทุกข์เพิ่นเลยมาสรุปเอาน้อยๆนี่แหม อานาปานสตินี่แหมเป็นที่ระงับดับทุกข์ทั้งปวงแหม เนี่ย เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพิ่นก็แสดงอยู่แต่ บ่กี่เรื่องดอกนิดหน่อยนอกนั้นบู๊ยมีแต่เป็นสัตว์ เป็นคนกับคนทุกข์ยากเป็นชาวนาเป็นคนหาฟืนขายเป็นคนหาของป่าขายเนี่ย เป็นตะเลียโตนเดียวธรรมดาเลยเนาะ กว่าสิเก็บหอมรอมริบทุกข์มาแล้วก็มาเทให้พวกเฮาเห็นนี่นะเทลงให้พวกเฮาเห็น บัดวิธีสิพ้นทุกข์นี่เพิ่น ขนาดชาติสุดท้ายว่ามาเป็นพระพุทธเจ้าเฮาแล้วนี่ก็ยังปฏิบัติแบบทุกข์ เออหกปีไปลง ไปเฮ็ด เพื่อสินำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเอามาแสดงให้เฮาเห็นหนึ่งเด้ เออเป็นหยังคือทนทุกข์ทรมานเพื่อให้ผู้อื่นเห็นได้เอาง่ายๆบัดสิตรัสรู้ได้ก็คืออานาปานสติหนึ่งมานี่แหม เออ ไปนั่ง แก้เสื้อแก้ผ้าอยู่ภูเขาหิมาลัยตากน้ำแข็งอยู่เป็นปีเพิ่นเด้อบ่ได้แม่นคนธรรมดาเพราะสิเฮาสิเป็นได้ เออ ไปยืนขาเดียวแล้วยกมือแขนหนึ่งขึ้นกำมือไว้ข้างหนึ่งจนว่านิ้วมือนี่สอดใส่กันพุ่นเด้อย่าลืมว่าหกปีพุ่นเด้ออันแต่ละอันแต่ละอย่างที่ทดสอบทดลองมา กั้นลมหายใจก็จนสลบแล่นจงกรมเดินจงกรมจากป่านั้นสู่ป่านี้หนีเสียงคน นั่นตายครั้งที่หนึ่งเนี่ยสลบ สลบ กั้นลมหายใจกับครั้งที่สองอดเข้าไปครั้งที่สามเพื่อไหนธรรมดาบ่ ที่จริงนั่นน่ะเพิ่นเอาได้ง่ายๆนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือถูกทรมานให้เฮาเบิ่งแท้ เออแล้วก็ไปนำของ่ายๆมาให้เฮาเฮ็ดแหมอานาปานสติ นี่แหม เป็นผู้มีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีความรู้สึกอยู่กับลมเข้าอยู่กับลมออกเออมันดับความคิดไปทางอื่นแล้วเด้นั่นนะ วิธีปฏิบัติ ง่ายๆ พวกเฮาบ่ต้องไปหาแนวอื่นอีกดอก อันอื่นๆแม้นมันสิมีอยู่ก็สร้าง กว่ามันสิวางความคิดเห็นหรือว่ามันสิวางการเห็นสิ่งต่างๆได้มันก็พอแห้งอยู่ ถ้าบ่มีครูบาอาจารย์ประคองไว้ประคองเรื่องใดก็สร้างเพิ่นก็ประคองมาให้เจ้าอยู่ลมหายใจเด้อคือเก่า เออ ไอ้ก็บ่ได้เว้าโดยยืนยันตัดสิน ให้ผู้ใดมาเห็นดีเห็นงามตามดอก เออ ตะกี้เฮาก็ฝึกกสิณเป็นเบิดทุกอย่างก็แล้วกัน เออได้อันเดียวเท่านั้น พลิกรูปภาพพลิกอารมณ์นิดหน่อยมันก็เปลี่ยนของมันล่ะกสิณสิบนะอนุสติสิบกสิณสิบแล้วก็อสุภะสิบอย่างมันจะไปยากหยังมันได้อันหนึ่งมันก็ได้ไปเบิดทั้งตัวเออแล้วก็ว่างบ่เป็นเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นผู้นั้นตายไปหั่นเห็นผู้นี้ตายไปนี่ยุ่งยากเดือดร้อนเลียโตนเขาอยากว่าเออเจ้าสิตายมื้อนั้นมื้อนี้ยังเคยเว้ามานั่นแหละเออเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าไปสี่คนคนตายเขาบ่ได้ว่าเฮาดีเด้เขาว่าเฮาไปแก้เขาเด้เขาว่าเฮาเป็นปอบจักว่าเขามายิงเฮาซ้ำจังซั่นแล้วยุ่งเรื่องของชาวบ้านเห็นบ่เออแต่ว่าก็เป็นจริงอีหลีอยู่เด้ล่ะก็ตายอีหลีเด้ล่ะเออแน่แต่ว่าเขาเขาบ่เฮ็ดนำเฮาเฮาสิไปเฮ็ดหยังกับเขาได้เนี่ยหลายๆอย่างที่คนลักเงินลักของกันจังซั่นจังซี่ผู้ใดเอาไปเฮาก็บอกคือเออสองเทื่อเอาไปเอามามันมาฆ่ากูตัวนี้แน่นั่นแหละสัมพ่อพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าชอบประมาณในการบุคคลคืออย่าไปทำนายทายทักเอออย่าไปใส่ฤทธิ์เดชๆนั่นไปในทางแบบนั้นสัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรมอย่าไปทำนายทายทักเพราะการทำนายทายทักทั้งหลายเหล่านั้นจะนำโทษมาสู่เธอเมื่อภายหลังเนี่ยขนาดนั้นนะเพิ่นมองการไกลขนาดนั้นแหละนำโทษมาใส่อีหลีเด้อล่ะเขาเขาฮู้ว่าผู้นั้นบอกว่าอยู่หั่นอยู่นี่เด้อเขาก็นำขาเฮาตัวเออเลยเป็นหกครั้ง <laughs> อันที่ที่เขาจะขานี่ชักก็ละธรรมดาแนวนี้ก็เลยถิ่มซะถิ่มเลยบ่เอาหยังเฮาไปเฮาบ่อาจสามารถไปแก้ผู้ใดได้บุคคลผู้นั้นแก้ผู้นั้นเอาเองเฮาได้แต่เพียงบอกทางนะเลยเดินตามพระศาสดาซ้ำเฮ็ดนำเพิ่นแล้วก็แล้วดอกนะขนาดพระสารีบุตรยังทำนายผิดเด้บ่ธรรมดาเด้เออพระสารีบุตรทำนายวัฒนะกุมารหรือสามเณรลูกศิษย์เพิ่นเองเณรเจ้าสิตายเจ็ดมื้อเด้เออเณรบ่ได้ย้านตายดิเออคันซั่นผมสิไปโปรดเอาพ่อเอาแม่ซะก่อนก็เดินทางไประหว่างกลางทางก็ไปปล่อยปลาลงในแม่น้ำใหญ่เออแล้วก็ไปหาบอกฮอดมื้อที่เจ็ดแล้วคือบ่ตายนอนนะเออแล้วกลับมาเห็นบ่เนี่ยกลับมาผมคือว่าตายอุปัชฌาย์คือว่าสิตายโอ้เขาอโหสิกรรมให้เธอละตัวว่าซั่นแน่เลยเป็นอายุยืนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีซ้ำเลยเอิ้นว่าจังซั่นวัฒนะเป็นผู้เจริญด้วยอายุจังว่าพวกเฮาจะไปหลงไหลในอันหูทิพตาทิพหยังดอกมันตัวเออมันตัวดอกความจริงนั่นน่ะ ตัวหลายกว่า เออถ้าเฮาพ้นจากอารมณ์ทั้งปวงได้แล้วฟังดีๆเออจังว่ากันนั่นเด้อ พ้นจากอารมณ์เด้ อารมณ์ อารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจและบ่พอใจนี่แหละ พ้นจากอารมณ์ความรู้สึกจาก สิ่งทั้งปวง จากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆบ่มีอารมณ์เข้าไปอยู่ในหั้นเลยไง เออมันก็ดับทันตัว อันนั้นเอาไว้ที่หลังอันนั้น แนวจังซั่นมันมีจริงอยู่บ่ถือว่าจริงก็บ่ก็ก็บ่ยืนยันตัดสินถือว่าบ่จริงก็บ่ยืนยันตัดสินใดๆทั้งสิ้น นะ ผู้นั้นเข้าไปฮู้ไปเห็นเอาเองแหละ ว่าถ้ามาคิดเบิ่งดีๆโลดผู้คนเห็นก่อนฮู้ก่อนตายแล้วเด้ บ่ได้เอาไปนำเด้เนาะ หูทิพย์ตาทิพย์อันนั้นญาณอันนี้แย่งก็เลยเพราะส่ำนั้นแหละ อย่าไปสะออนอย่าไปเงิด เออ พวกเฮาเดินทางเข้าไปสู่ความตายเบิดทุกคนได้อยู่นี่เออเพิ่นก็ตายเห็นก่อนแล้วเด้เนาะผู้เพิ่นมีฤทธิ์มีเดชเออหลายๆอย่างมันบ่ได้อยู่นำคนตายแล้วล่ะมรรคผลนิพพานบ่ได้อยู่นำคนตายแล้วก็มรรคผลนิพพานบ่ได้อยู่นำคนที่บ่ทันเกิด พุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้ต่อไปพากัน ถ้าเฮ็ดมื้อนี้บ่ดีเฮ็ดจังใดมันสิไปถึง นะ บ่ต้องไปหวังมันดอกเอามื้อนี้ปัจจุบันนี้นะขณะนี้ลมหายใจนี่นี่นะเฮ็ดอยู่แค่นี้นะ ถึงบ่ถึงก็สร้างหัวตัวแนวจังซั่นซื่อๆเออนั่นแหละจังว่าเฮาบ่หวังพุ่งไปข้างหน้า เออเฮาอยู่ในปัจจุบันอดีตก็บ่เอามาคิด ปรุงแต่งให้มันเป็นไปอนาคตก็บ่ บ่ไปวาดฝันเอาไว้จินตนาการเอาไว้ นั่นล่ะการแสดงความเห็นนึงเด้แสดงธรรมก็ดีเออบุคคลผู้นั้นต้องเข้าไปเห็นเอาเองไปกระทบสัมผัสรู้สึกเอาเอง ส่วนสิปล่อยวางหรือบ่ปล่อยวางเป็นเรื่องของบุคคลผู้นั้นเด้ บ่ได้เกี่ยวกันนี่แหละจังว่า พระ ไล่มาแต่พระพุทธเจ้าพุ่นล่ะ ไล่มาพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันตสาวกจนถึงว่าภิกษุสงฆ์ ซุมื้อนี้สาวกทุกมื้อนี้ก็เอาศีลให้ไผบ่ได้เอาบุญให้ไผบ่ได้เอาความบริสุทธิ์เอาปัญญาให้ไผบ่ได้เด้อ เอาบารมงบารมีที่ว่านั่นให้ไผบ่ได้ดอกเฮาต้องเฮ็ดเอาเอง อืมเฮ็ดเอา ผู้คนผู้นั้นต้องเดินทางถึงเอาเองโดยตัวเองเด้ โอ้มันบ่แม่นธรรมดาเด้บางอย่างมันหาคำเว้ามาเทียบบ่ทันได้ซะด้วยซ้ำไปซึ่งเป็นของง่ายๆนี่แหมแต่ว่ามันกูสิเทียบคำเว้าถอดออกจากความรู้สึกและให้ทุกคนได้รับความรู้สึกได้จังใดคือกันเออมันก็ยังคิดบ่ทันออกอยู่ สิว่าว่าจังใดหนอภาษานี่มา มันบ่แม่นภาษารู้จักบ่ เออ มันบ่แม่นภาษาจักสิแม่นอิหยังจังสิเอาภาษาสมมุติมาใส่แทนได้นะ นั่นแหละนั่นเลยว่า บางอย่างก็เว้าออกไปเบิดแล้วแต่ว่าบางอย่างก็ต้องไปฮู้เอาเองแหมมันเป็นจั่งซั้นเด้ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคน ถ้าอยากพ้นทุกข์ก็เขาอยู่ในหูดังน่ะมียากหยังบ่ สิไปจินตนาการหาอิหยังกับไผเออยังสิไปปรารถนาสวรรค์วิมานอยู่บ่สิไปเป็นพระอรหันต์ชาติหน้า สิเป็นจักรพรรดิชาติหน้าสิเป็นเศรษฐีชาติหน้า เออ ทำมาทั้งเบิดนี่ทำบุญทำทานมานี่เออสิเฮ็ดเพื่อการเพิ่มทุกข์หรือสิพ้นให้มันพ้นทุกข์วะ เนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยนะอยู่ในหูดังนี่โลด โอ้ยภาษาสำนีหูดังหรือน้ำเจ้าของเนาะ เออ บ่ต้องไปสงสัย ทิฏฐิคือความเห็นของผู้อื่นที่เขาแสดงออกมาจาก จากคำเว้าของเขาเด้อ แล้วแต่เขาโลดผิดถูกหยังก็สร้างอย่าไปค้นหาคำตอบกับเขา เข้าใจบ่ล่ะ บ่ต้องไปค้นหาคำตอบกับเขาดอกนี่กูรู้อยู่ในลมหายใจดับเอาที่เจ้าของนี่โลด ผู้ใดหยุดความคิดได้ผู้นั้นก็บ่เกิดเท่านั้นแหละเออ ในความคิดนี่คือความคิดที่ ไม่อยากได้ไม่อยากเป็น นอกนั้นเห็นเฉยๆรู้เฉยๆฮู้ซื่อๆนี่นะ แล้วบ่ต้องไปเดือดร้อนคือเฮาเห็นเขาขับรถกายมาปึ๊บนี่ เออก็กายไปก็มันกายไปตัวสิไปฮู้เฮ็ดหยังว่ารถยี่ห้อใดสิไปฮู้เฮ็ดหยังว่าผู้ใดเป็นผู้ขับซื้อมาจากร้านใดเนาะ เออสิไปเป็นทุกข์กับมันเฮ็ดหยังอ่ะผู้ขับรถกายหน้ากายตาเฮาไปซื่อๆนี่เออเฮาก็อยู่ในเฮาซื่อก็เลยเห็นซื่อๆเสียงรถก็ยินอยู่ซื่อกินควันรถก็ได้ดมอยู่ซื่อนั่นแหละอยากว่าล่ะเออก็อยู่ซื่อๆโลด เฉยๆรู้เฉยๆ นี่แหละถอยออกมาพลิกนิดเดียวเองนะความคิดนั่นน่ะ พลิกเข้ามา นะ คำว่าปัญญาปัญญานี่เว้าว่าบุญก็แม่น เว้าว่าหลุดพ้นก็แม่น <laughs> จักสิว่าไปจังใดล่ะมันเว้าบ่ถูกดอกของบางอย่างเนาะ ต้องมาฮู้ด้วยตนเอง เออ เจ้าสิปฏิบัติธรรมไปเกิดเป็นหยัง เออมาแต่เชียงใหม่เชียงรายพุ่นติเนาะ สิไปเป็นหยัง เออไปเป็นไก่บ่หรือเป็นหมู <laughs> หรือจะไปเกิดเป็นหมานำลูกนำหลานนั่น <laughs> เออไปเกิดเป็นไก่บ่เป็นเป็ดบ่เขามาฆ่าเด้ เกิดเป็นหมูเขามาลวกน้ำร้อนเด้เนาะ จังซั่นแล้ว เออแต่บ่อยากเกิดเป็นหยังเนี่ย เข้ามาสู่ลมหายใจเจ้าของบ่ต้องไปคิดนำไผดอก นั่นแหละเข้ามาสู่ลมหายใจเจ้าของนั่นแหละเอาอยู่นี่แหละ เออ ถ้าเอาหม้องเดียวเด้เอาบ่เกิด นอกนั้นแล้วแต่ไผแต่มันโลดเนาะ เอาหม้องเดียว เอออันบ่เกิดก็ยังบ่เอารู้จักบ่ล่ะ <laughs> เข้าใจบ่ตั้งแต่อันความบ่เกิดก็ยังบ่เอาดิอืมอยู่ในลมนั่นโลด อืมว่างไปเบิดนั่นแหม เออแต่คำว่าว่างก็ผมสมมุติเว้ามันสิว่างได้หนอจังว่าว่างจากสิ่งที่มีอยู่ไหมว่างจากสิ่งที่เฮาเห็นอยู่เห็นอยู่คันอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าว่างเนาะเป็นตะเงิดเนาะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> เออเอาละพอละ